คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดโตนะครับ แอดโตนะครับสามตัวนะครับ ชุดพิเศษนะครับ ให้มานะครับ แปดเจ็ดสี่ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสี่ แปดเจ็ดสี่ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดโตนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ล่าง สี่ ชุด เอ็น เอ เอ็น นะครับ ล่างนะครับ เอ็น เอ เอ็น นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหกหลักสี่ ให้หลักแปดหลักหก หกแปด หกหก สี่แปด สี่หก หกแปด หกหก สี่แปด สี่หก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล่าง เอ็น เอ เอ็น นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักหกหลักสอง เด่นให้หลักหกหลักสอง หกสาม หกสี่ หกเก้า หกศูนย์ หกห้า ลองนะครับ หกเจ็ด หกแปด หกหก เด่นสองนะครับ สองสาม สองสี่ สองเก้า สองศูนย์ สองห้า ลองนะครับ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองม้าวิ่งนะครับ หวยซองม้าวิ่งนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักแปดนะครับ วิ่งบนให้หลักแปดนะครับ เด่นแปดวิ่งแปดนะครับ แปดสาม แปดเจ็ด แปดสาม แปดเจ็ด สามตัวบนนะครับ สี่แปดสาม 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 ข้อมูลล่างนะครับ วิ่งล่างนะครับให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองม้าวิ่งนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปักหลักสิบล่างนะครับให้มานะครับปักหลักสิบล่างนะครับหลักร้อยให้หลักหนึ่งหลักสิบให้หลักสี่หลักหน่วยให้หลักแปด หลักร้อยให้หลักหนึ่งหลักสิบให้หลักสี่หลักหน่วยให้หลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปักหลักสิบล่างนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองจอมขมังเวท หวยซองจอมขมังเวทนะครับข้อมูลบนนะครับเด่นให้หลักสามนะครับสาม สอง สาม ห้า สาม แปด สาม สอง สาม ห้า สาม แปด สามตัวบนนะครับสี่ สาม แปด สี่ สาม แปด ข้อมูลล่างนะครับให้หลักห้านะครับเด่นห้านะครับห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองจอมขมังเวทนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวยรวยรวยสวัสดีครับ